ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักแบบรายธาตุค่ะ จะเป็นของชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็มีราศีกุมภ์ ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้กวางจะทำเป็นแบบ Timeless ก็คือดูเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าดูตอนไหนก็เป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะแล้ววันนี้เราจะโฟกัสไปที่คนโสดค่ะ ไม่ได้ทำคนโสดมานานแล้วนะคะ มาขอทำหน่อยนะคะ โสดเนี่ยอาจจะโสดสนิทก็ได้ โสดมีคนคุยก็ได้นะคะแต่ขอให้โสดยังไม่ได้มีสถานะอะไร ก็ดูในคลิปนี้เนาะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดอาจจะมาเช็คดวงคนโสด ว่าจะมีใครเข้ามาไหมอะไรอย่างนี้ ก็มาดูดวงกับกวางได้นะคะ ลิงก์ก็จะอยู่ในคอมเมนต์ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID ก็ได้นะคะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ แล้วกวางก็ฝากดูโฆษณาให้กวางด้วยนะคะ เป็นการสนับสนุนช่องอีกรูปแบบหนึ่งนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักที่ผ่านมาของคุณกันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มุมมองความรักในปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบสั้นๆ สัญญานะคะ มาดูกันค่ะ ใบแรกเป็นไพ่เดทนะคะ คนที่คุณเคยคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ หรือว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นรักที่มีระยะทางค่ะ ไม่ได้เจอกันบ่อย เดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งนะคะ หรือบางทีทั้งเดือนเนี่ยไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลยก็เป็นไปได้นะคะบางทีว่า คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยมันมีความ dark dark นิดนึงด้วยนะ มีด้านมืด มีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะนะไพ่ Death เนี่ยก็มา confirm เลยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจบลงไปแล้วนะคะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่10ถ้วย เคยเป็นครอบครัวกันมาหรือเปล่า บางคนเนี่ยเป็นครอบครัวกันมา แล้วก็มีการหย่าร้าง แล้วทำให้คุณเป็นโสดนะคะ หรือตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยมีการ plan ว่าจะแต่งงานว่าจะผูกข้อไม้ข้อมืออะไรแบบนี้ หรือว่าจะไปเจอครอบครัวนะคะ แต่สุดท้ายแล้ว plan เนี้ยมันล่ม ไม่เป็นท่าเลยนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งค่ะ วางเพิ่งนึกขึ้นมาได้10ถ้วยเนี่ยก็เป็นเรื่องของครอบครัวใช่ไหม ครอบครัว ไม่เห็นด้วย ครอบครัวเขาหรือไม่ก็ครอบครัวเราเนี่ยไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้นะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้นะคะ มาดูกันต่อค่ะมีไพ่ซองถ้วยสองถ้วยเหมือนจะดีเนาะแต่ถ้าพูดในเรื่องของปัญหาก็อาจจะหมายถึงว่า รักเรากับรักเขาเนี่ยมันไม่เท่ากัน <laughs> นะมันเหมือนหรืออาจจะเป็นว่า คุยกันไปคบกันไป ความรักเนี่ยมันจืดจางลงไปก็ได้นะคะ เราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเราไม่รักเขาอีกแล้วหรือว่าเขาอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่รักเราอีกแล้วแบบนี้ก็ได้นะคะเราก็ ต่างคนต่าง เดินกันไปคนละทางนะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่ Magician ค่ะ คุณอาจจะไปเจอคนที่เขามีเสน่ห์มากๆนะ เก่งไปหมดทุกอย่างหรือว่าอาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะกวางจะพยายามพูดไปในทิศทางเดียวกันนะคะถ้าพูด2ทิศทางเดี๋ยวกวางจะงงเนาะเอาเป็นว่า คุณอาจจะไปเจอใครที่เขาเก่งมากๆก็ได้นะคะเราก็มีเสน่ห์แล้วก็มีหลายคนเข้ามาลุมล้อมมากมายนะคะแล้วก็ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่รู้จักพอในเรื่องของความรัก มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ แย่เนี่ยมันเป็นด้านมืดของเขาอ่ะแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะจ๊ะมีไพ่7ไม้ค่ะ กวางคิดว่าคุณพยายาม มาเยอะและพยายามมานานและในความสัมพันธ์ที่เคยเกิดขึ้นมานะคะเห็นไหม ไฟ บางคนเนี่ย บางคู่เนาะ อาจจะไม่ได้มีแค่คุณกับเขาก็ได้มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย <laughs> ดูเหมือนคุณกำลังเอาไม้ตีหมาอยู่อะประมาณเนี้ย นั่นแหละเหมือนคุณเนี่ยไม่ใช่แค่สู้รบตบมือแค่เขาอย่างเดียวคุณยังต้องสู้รบตบมือกับคนรอบข้างด้วยนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย นะแต่กวางคิดว่า ตัวคุณเนี่ยสู้มาเยอะแล้วแล้วก็มันก็เหนื่อยนะคะ คราวนี้เรามาดูมุมมองของคุณกันค่ะว่ามุมมองในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อัศวินถือไม้นะคะ ตามด้วย Queen of Cups ค่ะ แล้วก็ Queen of Swords ค่ะQueen ขึ้นมาเยอะมากเลย5ดาบค่ะ มุมมองความรักกวางคิดว่าตัวคุณไม่ได้ต้องการความรักครั้งเก่าแล้วนะ ต้องการ คนใหม่ หรือไม่ต้องการอยู่กับตัวเอง <laughs> เพราะว่ามันเป็นไพ่ Queen เนอะ Queen เป็นอะไรที่แบบดูแล้วสูงอ่ะไม่ต้องการแบบว่ามายุ่งวุ่นวายอะไรกับใครมากนักประมาณนั้นนะคะนะจะมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรก็โอเคนะคะ แต่กวางบอกเลยค่ะว่าคุณอยู่ในจุดที่มีเสน่ห์มากนะ คิดว่าคนที่มาดูในคลิปนี้ธาตุลมใน EP นี้อ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาแต่ไม่สนใจใช่หรือเปล่า เนี่ย มีคนเข้ามาแต่ไม่สนใจ ลดเนาะ <laughs> อ่ะนี่ก็คือมุมมองความรักของคุณนะคะ งั้นเดี๋ยวกวางขอดูหน่อยละกันเช็คหน่อยละกันว่าความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ให้ไพ่บอกมาเนาะอ๋อเมื่อกี้ มันออกมาแค่ราศีเดียวเองเดี๋ยวกวางจะเปิดราศีเพิ่มเนาะ นะคะ ขอดูราศีเพิ่มหน่อยค่ะ ราศีตุลนะคะราศีตุลนะ ราศีพิจิกค่ะ ราศีมีนนะคะ ราศีกันค่ะ อีกหนึ่งใบค่ะราศีพฤษภนะคะโอเคเมื่อได้ราศีแล้วสถานการณ์แล้วนะคะคราวนี้เรามาดูกันค่ะว่า ความรักครั้งต่อไปของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ กวางไม่ได้ทำคลิปนี้หัวข้อนี้นานมากอะประมาณแบบ 2-3 เดือนได้แล้วนะคะ มาละ King of Cups นะคะ เมื่อกี้เราเปิดมาเดี๋ยวให้ดูก่อน Queen of Cups Queen ถือถ้วย ราชาถือถ้วยซึ่งเป็นไพ่คู่กัน อันน่า มีโอกาสที่จะได้เจอใครสักคนหนึ่งนะคะที่สวรรค์สรรสร้างให้มาเจอกัน หรืออาจจะ มีอะไรคล้ายๆกันก็ได้นะ นะมีอะไรคล้ายๆกันเขาเข้าใจจิตใจเรา เมื่อก่อนคุณอาจจะเจอใครสักคนนึงเขาแบบ ไม่เข้าจิตไม่เข้าใจเราเลยอ่ะ ไม่รู้ใจเราเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนเนี้ยนะจะรู้ใจคุณนะคะปลอบประโลมคุณได้ มาดูกันต่อนะคะ Empress ค่ะ เขาจะยกย่องเชิดชูซื่อสัตย์กับคุณนะคะ ใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาก่อนเนี่ยนะ คุณจะเจอความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเป็นความสัมพันธ์ที่ ดูแล้วยาวไกลมีอนาคต ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ เขาจะยกย่องคุณนะคะ นะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Queen of Wands ค่ะ Queen อีกแล้วนะ ตามด้วย7เหรียญค่ะ แล้วก็8ไม้นะคะวางขออีก1ใบแล้วกันนะคะ1ใบ9ดาบนะคะ กวางคิดว่ามีโอกาสที่คุณจะเจอรักใหม่นะ เจอรักใหม่แบบพุ่งทะยานเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่ดูแล้วซื่อสัตย์เป็นความรักที่เขาอะ ให้เราเมื่อก่อนคุณอาจจะไปเจอความรักที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยคือให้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 อีกฝ่ายหนึ่งก็คือรับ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 อย่างเงี้ย นะเนี่ย แต่ณตอนนี้ มันจะกลายเป็นต่างคนต่างให้กันและกันรับให้รับอะทั้งให้ทั้งรับแล้วกันประมาณนี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะ สิ่งถ้าจะเจอจากไหนใช่ไหม เดี๋ยวกวางขอดูไพ่อีกรอบหนึ่งนะคะ เจอจากไหนจ้าเจอจากไหนจ้าเจอจากงาน8ไม้เจอจากงานนะหรือไม่ก็เดินทางนะคะ แบบมีคนแนะนำก็ได้ค่ะ ปาร์ตี้ปาร์ตี้จากปาร์ตี้ แล้วก็เดินทางเห็นไหมเนี่ย aeroplane นะคะ นะ เดินทางไปทำงานก็ได้นะคะเอาเป็นว่าจะมีคนเข้ามาแล้วกันนะคะจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณแล้วกันนะคะเขาเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงเนาะกวางขอดูไพ่นิดนึง9ไม้บ้างานค่ะ The Fool ค่ะTower นะคะแล้วก็เป็น2ไม้ค่ะเป็นคนบ้างานค่ะ ชีวิต มีแต่งานแล้วก็เป็นคนที่ ไม่เหลาะแหละ วางแผน ในชีวิตเสมอมีแพทเทิร์นเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะใครชอบสไตล์นี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะคะแล้วก็ดูแล้วเป็นคน adventure นะท่องเที่ยวบ่อย นะคะท่องเที่ยวบ่อยชอบไปต่างประเทศชอบเดินทางอะไรแบบนี้นะคะนี่คือคนใหม่ๆที่คุณได้เจอมีโอกาสที่คุณจะเจอผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะแล้วคุณอาจจะเจอกับเขาเนี่ยแบบกระทันหันทันด่วน เดี๋ยวกวางจะเปิดไพ่ Time of Life นะคะก็คือช่วงระยะเวลาที่เรามีโอกาสได้เจอกับเขานะคะจะเปิดมาสัก3ใบละกันเนาะ นะ ใบแรกนะคะคุณอาจจะได้เจอเขาในช่วงวันอังคารค่ะว้าวอันนี้ให้ดูไพ่ก่อนวันอังคารนะคะ คุณอาจจะได้เจอเขาคนนี้นะคะที่ทำให้เราใจตุ้มๆต่อมๆนะคะ อีก7วัน หรือ7อาทิตย์จ้ะ อีก1ใบใบสุดท้ายแล้วนะคะ7อาทิตย์ก็ กี่เดือนเอามัน เกือบ2เดือนเนาะใช่ไหม มาอีกอันนึงค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอเขา วันอาทิตย์นะจ๊ะดังนั้นต้องออกไปนอกบ้านวันอาทิตย์นะคะ หรือว่าแบบเข้าแอปวันอาทิตย์ dating app อะเข้าวันอาทิตย์นะ นี่ก็คือช่วง เวลา ของชีวิตนะคะคราวนี้เราจะมาดูไพ่ มันเป็นไพ่ที่บอกว่าลักษณะอะไรอย่างเงี้ย นะ ลักษณะเขาคนนั้นในอนาคตนะคะ นะ อันนี้ก็ให้ดูแบบเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าไปติดซีเรียสนะ ใครเข้ามาเราก็เปิดใจคุยไว้ก่อนนะคะ อ่ะมาดูกัน ใบแรกจ้า คนคนนี้นะคะ ความสูงเนี่ยก็คือเฉลี่ยปกติธรรมดานะคะ อย่างคนไทยก็ถ้าผู้ชายก็170เนาะ ถ้าผู้หญิงก็ประมาณ160นะคะ ประมาณนี้นะ ต่อมาค่ะ เขาเป็นคนที่มี ริมฝีปากแบบ เล็ก น่ารักกระจุ่มกระจิ๋มนะคะ แต่ถ้าเป็นคนจีนอ่ะ ใครเป็นคนจีนอ่ะ จะรู้ว่าคนที่ มีปากเล็กอะเขาว่าแบบ ปากจัดนะ <laughs> ต่อมาค่ะ คนคนนี้นะคะ อาจจะ สูง กว่า average นะ อาจจะเกิน170ก็ได้ หรืออาจจะเกิน160กว่าก็ได้นะคะ นะ ต่อมาก็จะเปิดทั้ง10ใบเนาะ คนคนนี้นะคะ มีขนตายาวค่ะ ถ้าผู้หญิงก็ไม่ได้แล้ว ผู้หญิงดูไม่ได้แล้ว เพราะว่าผู้หญิงต่อขนตาจ้า แต่ถ้าผู้ชายก็ยังดูได้อยู่ ถ้าผู้ชายต่อขนตาก็ อันนี้อาจจะไม่ใช่ target ของผู้หญิงหรือเปล่า ต่อมาค่ะ คนนี้นะ ก็จะมีแบบ acne มีสิวนิดนึงนะ กวางคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ต่อมาค่ะ คนคนนี้นะคะ เขามีแบบ แรงดึงดูดเวลาจ้องตา แบบ powerful stare นะ จ้องตาแล้วแบบ เหมือนจะกลืนกินเราอะไรอย่างเงี้ย ใครเคยเจอบ้าง กวางเคยเจออยู่คนนึงนะ จนกวางต้องแบบหลบตานะ กลัว <laughs> นะ เขิน มาดูต่อนะคะ ผมสี น้ำตาลจ้า ผมสีน้ำตาล เอาเป็นว่าจะย้อมผมจะแบบ original หรือยังไงก็เอาเป็นว่าผมสีน้ำตาลละกันนะคะ ต่อมาค่ะ brown eye ค่ะ นะ ก็คือตาสีน้ำตาลค่ะ ดังนั้นในคลิปนี้ใน EP นี้น่าจะเป็นคนเอเชียนะ ที่เข้ามาหาคุณเนี่ย ต่อมานะจ๊ะ เขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวพฤษภนะคะ ต่อมาค่ะ คนนี้น่าจะแบบ เหมือนจอลายอ่ะ ค่อนข้างที่จะแบบคมเข้ม หน้าคมเข้ม หน้าคมเข้ม อีกนิดนึงนะจ๊ะ คนไพ่ใบนี้หมายถึงว่าเดี๋ยวก็จะแปลยังไงดีคือมีความเป็น feminine นิดนึง แปลแล้วใช่ไหม มีความเป็นหญิงนิดนึงอ่ะ นะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าผู้ชายก็อาจจะแบบดูสำอางก็ได้นะ ชอบแต่งตัว ชอบส่องกระจก ชอบแบบ แต่งหน้าสมัยนี้ผู้ชายก็แต่งหน้าได้ อาจจะแบบพกผ้าเช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่เหมือนกันนะคะ นะส่วนผู้หญิงอ่ะ มันก็จะมีเหมือนกันคนที่แบบดูแล้วเป็นหญิงหญิงจ๋าเลยก็มีแบบหรือว่าแบบห้าวๆก็มีนะคะ อ่ะก็ประมาณตามนี้นะคะ นะหวังว่าจะ enjoy คลิปกันนะคะ นานๆทีมาที ใครที่อยากจะดูส่วนตัวก็จิ้มลิงก์เข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย